เขตโฮงเฮียนก้าวหน้าทุกคนครับโฮงเฮียนก้าวหน้าเรนจะสอนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอย่างต่างๆนะคโฮงเฮียนก้าวหน้านี่น่าจะตั้งอยู่บ้านดงเมียงทุกคนนะขอบเขตบริเวณบ้านดงเมียงบ้านศรีสวัสดิ์เนะาคะความกับบทชื่อละเอียดเนาะใายทุกคนได้เป็นบรรยากาศนํากันนี่ก็เป็นเขตฮานปิงเป็ดนะปิงแแบแก้วคูนเมือง พิงแย่รับควรพิงเบ็ดนาะถ้าเฮาไปซื้อก็จะเป็นหาตลาดตลาดศรีสาวาสด,ดิะทุกคนทุกนเขตนี้ก็จะเป็นห้องเฮียนมาลสินทุกคนเนาะเดือดสายก็เส้นเก่าเส้นเคยเนาะจะไปสู่ห้องมองเมืองจันทบ,บุรีทุกคนบรรยากาศรวมๆถ่ายแบบ แถบกนะูเกิลสตีดวิวทุกคนเนาะหาชิ้นรถเดรย์ให้เรานันี่ก็จะเป็นเครอ่าห้างขายเครื่องนะห้างขายเครื่องเก่านะี๋ยวนี่ก็เป็นห้างขายเมมกงคัอลูกวันคำนะกับขวามือัอน,น้กาะห้า,บางบันกวนเจ้าเกา่าห้า,างบันควนไปซื้อก็จะเป็น พิเศงพงแฮมสีสวาดด่างทุกคน,นนะสีสว่างวิลล่าเนาะเลี้ยวขวาก็จะไปสู่แัสดีเนาะเลี้ยวซ้ายก็จะไปสู่สีสว่างขึ้นเก่าเนะจะไปซื้อก็จะเป็นโซนตลาดสีสว่เนาะเขาจะฮ้องตลาดตลาดสีสวา่านทุกคนไี้ไปเล่นพิเศษพงแฮมดวงจันทร์พาซาทุกคนราคาก็จะแพงหลายสองแสนปลายเนาะเมื่อคืนหนึ่ง ก็จะเป็นตลาดศรีสาารวาตทุกคนเขียนะน,ะยนยี่ตลาดแท้โบมาีแล้วแหละเนาะหลายคนตะกี้จะหู้ว่าโอ้ตลาดศรีสะบาตเดือดๆเดือดๆนะแต่เดี๋ยวนี้โบมีแล้วทุกคนได้เบิง่งถ้าเขาเลี้ยวซ้ายก็จะไปสู่ทางบุกสังนางเนาะเลี้ยวขวาก็จะไปสู่อ่าห้องเียนมอสสวิงจันทนระ์เนาะหรือว่า รีเซอรี่เวงจัดนะทุกคนเขตนี่ก็จะเป็นกําไซจะเป็นสำนักง,งานนายกพลตรสมนตรตีนอ่ะตําขวาก็จะเป็นห้างขายเครื่องต่างๆขายปลาแซลมอนขายขายเครื่องกินอ่ะขายวัตถุดิบอย่างต่างๆอากาศโดยรวมไทยทุกคนได้เบิง่งน้ำกันตอนนี้มปนเขตบ้านศรีสวัสดิ์ บอกว่ามาฮอดจุดนี้แหละเพิ่นจะห้องบ้านใหญ่เลยทุกคนเนาะเดี๋ยวซอกอา่านป้ายก่อนโอเคนี่กับบ้านสีสว่างด้วยกันทุกคนมีป้ายส,าานนสีสว่างมีศูนย์บริการนะเครื่องแรกเป็นห้างแปกลกรถนี่ก็จะเป็นตึกตึกอินเตอร์เทนเมนต์ตึก,ตกอ่อออการายาต่างๆก๊อกก็จะเป็นห้องเงย็นของบ้าวคำนะห้องเงยนนเ็นลีเซ่นะลีเซ่เวียงจันทร์ เป็นไอ้กำแพงมันก็สูงแง่งเนาะแล้เคียนโตนสมัยนี้มันยากหลายทุกคนเดี๋มันคลอกรถตะกี้เดี๋ยวนี้ก็น่าจะแมน่นคือเก่าอันนี้มันตึกคอมพิวเตอร์ทุกคน,น,น,นตึกคอมพิวเตอร์ใายมือก็จะเป็ลี่ยนประตูใส่ทุกคนประตูใส่ หน้าก็จะเป็นห้องวากนนะาแล้วก็มีจัดเปียขว่จะเป็นหอคำหอคำนี่ประตูใสเบาคำถ่ายได้ประมาณซิปคลิปมทุกคนนะประตูใสเนาะเอาลงเรื่อยๆเนาะแต่ก็เออมันมุมงามกันเลยแต่มาถ่ายเติมพเพื่ออะไรมีการปรับปรุงแล้วตอนนี้มีการเคลียร์เดินเนี่ยมีการปลูก,กุ่นไม้หนึ่งหนึน่งเพิ่มเติมเนาะการจัดสวนนะิดนสักเออ ทายทุกคน,น,นในปัจจุบันนี้รถจ,จักรยานยนต์ปิดได้เลยแล้วทุกวันนี่ปจจนปเป็น,น,นรถตู้พวกทายหุ้มทุกคนนะก็จะทายหุ้มอยู่ีนจะมาตั้งตั้งบูธทายหุ้มน,นะทุกคน ใป่อบตำรวจทุกคนครับซ้ายเขียนต้นเขาจะเอาต้นสแปงต้นนีใหย่างเนาะเอาไปซื้อก็จะเป็นทางขึ้นพระท่านหลวงเนาะสถานทูตเวียดนามทุกคนนี่เป็นห้างขายครื่องตึกป่าเนาะห้างขายครื่องตึกป่าประตูใส่นี่ก็เป็นห้างอาหารตำหนักลาวเนะะาะไทยแต่คนในเบิร์นพี่น้องคนต่างประเทศคน ลาวอยู่ต่างประเทศหรือว่าคนลาวภายในประเทศต,ตานะ่างๆจะในคุณสมบัตปัจจุบันบ้านเมืองนี่เปลี่ยนไปหลายเสเปนละพัฒนาหลายเสเปนละนี่แมนชูตเกต้าซิเกต้าซิเกต้าลาวเนาะนะกัมพูเราก็จะเป็นสถานทูตเวียดนามนะครับกัมพูว์สถานทูตเวียดนามนะเนาะไอซื่อก็จะเป็นทางขึ้นพระธาตุหลวง ี่เป็นกระทรวงการเงินทุกคนกระทรวงการเงินเนาะกระทรวงการเงินในปัจจุบันโอ้อันนี้กระทรวงการต่างประเทศทุกคนนะมินิสตีเนาะฟลอเรนแอฟเฟร์เนาะะตัวนี้กระทรวงการเงินนะ่าจะอยู่ทั้งข้างนะทุกคนต่อต่อไปนะนี่ก็จะเป็นเขตครอบคล้องเขตบ,บ้านเนีย่ยบ้านหนองบอนก่อนะเดี๋ยว มิสตีออฟฟายแนนซ์ทุกคน,นบรรยากาศบริเวณเขตบ้านหนองบอนเนาะในปัจจุบันนี้ตะกี้แน่นอนว่าต่างเนาะตา,ตาลายอ่าถ่ายบรรยากาศทุกคนในเบื้องน้ำกันเดี๋ยว้ายเนาะเดี๋ยว้ายก็จะไปสู่พ้นสะอาดทุกคน าเลแถวซ้ายอยู่สามแยกอันนี้แม่นห้อเยี่นีเหตุเพียงเพียงใจคอเลจทุกคนนี่เป็นเขตบ้านหนองบ่อนนอะบ้านหนองบ่อนก็จะเป็นทีตึกโคราลธนาคารอินโดไชน่าตาก็พวกคูเบียไมนิ่งจะเปลี่นเศร้าอาคารเป็นสั้นๆกันไปเนะเาะเกี่ยวกับโ้องการต่างๆคูเบียไมนิง่งนี่ก็จะเป็นศูนพีเอ็มลาวทุกคนคือชั้นล่างสร้างขาเข้าข,า,ข,า,ขาออกเนาะ ถ่ายให้ทุกคนได้เบ่งถือว่าบรรยากาศดีทุกคนเออสรมายตอนเศร้าแล้วมัน่ายวีดีโอมันบวุ่นวายเนาะถ่ายเรื่อยๆให้ทุกคนได้เบ่นงน้ำกันอันนี้บริษัทอ,อินซีเนาะอินซีออกเลขอะไรต่างๆนะประกันพอประกันไทย เปลียนซีเทตติ้งนะครันไปซื้อก็จะเป็นพระธาตุหลวงเนาะเป็นพระธาตุหลวงถ้าเอาเลีอกก้ยวขวาก็จะเป็นเขต 2, 9, บกก้านหนองหว่างพื้นเก่าทนะุกคนเลีกก้ยวขวาเนาะที่มันหานโจมาเนาะนโจมาเลี้ยวขวาก็จะเจอครับอา่าหันโซคทวีเนาะ Err, ขายเคร okay, ื ouais. ่องซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะแล้วก็บอริษัทเจริญเซกกลองทุกคนเนาะตึกกำหว่างเจริญเซกกลองเนาะเกี่ยวกับเรื่องพลังงานประเทศลาวนะพผลลงพื้นพาเขาเลี้ยวขวาไปตึกก็จะเป็นบ้านนาไซบ้านนาไสพาทุกคนแล้เบิร์เขตบ้านนาไซเป็นยังไงนะปัจจุบันเนี่ยจะมีนาไซมีสี่สองวอนทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบรรยากาศโดยรวมเนาะเขตบ้านนาไซนี่ก็เป็นชุมชนคนเวียดน,นามหลายหลายคนคนเตรียมาเหตุษษธ,ธุรกิจมาข้าขายมาเห็นดวลเพียนแลาวเนาะตอนนีนม้มาเขตบ้านนาไซขับเรือไซ้จะไปสู้สุสังวรทุกคน ถ้าไปซื้อก็จะเป็นนาไทรตีงเป็ดน,นาไททุกคนปีงเป็ดดั่งเจ้าดั่งเจ้าเดิมเจ,จ้าเก่าน,นี่จะเป็นห้านขายเครื่องต่างๆเนาะห้างยิปโปะต่างๆของคนเวียดนามนหา้างกินกาแฟห้างขายบุญบ,บ่อบุญเหว่อน้ำต่างๆขายของพวกกระปุ้นเนาหรือว่าหลากหลาย กำไสจะเป็นไปซีสังวรทุกคนจะเป็นโซนคล้ายๆยยเงินนะเงินเปียกเนาะเลี้ยวขวาลดอะไ uh, รก็จะเป็นบริษัทเอ่อ uh, ประมาณประมปัมป๊มปั๊มปตททุกคนปัตทปตทองอาไซบรรยากาศบรรยากาศปรทตทองอาไซกำไสก็จะเป็นห้องเย็นเพียงจันทนาลอยทุกคนเพียงจันทนาลอยประมาณนี้ปะความำกืบหมดจืดแต่หนาัาจะแมนเนาะ พราะว่าตัวละห้าเมนเพิ่งเฮลนล์เลวเวียดนินในอะไรเทคนิควิชาวิชาชีพกิจภาพเรีนจัดท่านอนนี่เมนตึกยูนิเทลทุกคนตึกบริการของยูนิเทลเพราบริษัทเครือข่ายประเทศลาวรจะให้บริการด้านโทรคมนาคมเนาะมีปโปรโมชั่นแพ็กเกจต,ต่างๆถ้าเราไปซื้อก็จะเป็นเขาจะห้องมาเอง วัดธาตุฟุนเนาะเขตดงประลานเดี๋ยวเมื่อหนา้าเราคำมาถ่ายให้เบิ้งนี่ก็จะเป็นวัดวัดโพนไทวัดโพนไสเนาะแล้วขัวเขาเล้วไา้ก็จะไปสู่คนชินวันเนาะไม่ซื้อก็จะไปวัดธาตุฟุลีล้วขัาวก็จะกลับสู่เขตโพนสะอาดทุกคนบรรยากาศตล้ซไา้ก็จะเปิดตึกอาคาร บริษัทจักรยานเนาะเป็นอาคารโอโอพีที่เต่ว่าโตสีม,ม่วงๆนี่เป็นห่วยพยานาคทุกคนเนาะเป็นบอลเอาเงินถึกเลขคนนั้นซะเออีบรรยากาศโดยรวมถ่ายทุกคนได้เบิ่งน,น้ำกัดอ่ะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเนะาะกดซับสไครต์ช่องบ้าวคำเดอร์เนะาะเป็นกำลังใจทางบ้าวคำได้ถ่ายคลิปใหมๆ่ๆทุกคนได้เบิ่งน,น้ำกัดเนาะ เดี๋ยวขอตูรลาไปก่อนเนาะกําซายเปนสนัญลัก้เวียดนามมีหอพักมีต้นจำปาเนาะกําขวานเนกระซองกรต่างประเทศอะ่ะแล้วพ่อกันเนาะขอบใจทุกคนที่ดิฉันชมเนะาะฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไคร้เป็นกำลังใจทางบาวคำได้สร้างสรรค์คิปใหม่ๆทุกคนได้บิ่งเนาะไอ้บ้าไอ้พ่อกัน